มาแล้วครับขบวน148นะครับผม ตอนนี้ช้าอยู่48นาทีเลยนะครับผมกำลังจะผ่านเครื่องกั้นบ้านเดื่อนะครับผม ตอนนี้เที่ยง11นาทีแล้วนะครับผม ความจริงนี่ ต้องเข้ามาแต่ 11:24 แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมีขบวน559มาอีกนะครับผม โดน559นี้โดนกักให้หลีกขบวน148ที่อุดรนะครับผม ตอนนี้
รอ 48 เครื่องกั้นบ้านเดื่อ เคลื่อนเรียบร้อยผ่านทาง
ยังไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับผม เรามาดูกันนะครับผม กำลังโค้งมาแล้วนะครับผม มาแล้ว โอ้ได้นะตอมนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็น4150เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมแต่เดี๋ยวต้องดูนะครับผม มาแล้ว ไปแล้วครับขบวน148นะครับผม อัสตอม4150นะครับเหมือนเดิม ไปแล้วครับ
ต่อไปกี่โมง
เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวมี559มาอีกนะครับผม